สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาบ้านพี่ชาย จะมาสั่งให้เขาเก็บยอดชะอมให้2 กิโล เพราะว่ามีคนสั่งนะคะ แต่ว่าเขาเก็บไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มาไม่ทัน เขาเก็บไปเมื่อวานนี้ มาแล้วก็เลยทำคลิปให้ชมกันค่ะ พืชผักที่เขาปลูกไว้เนี่ยค่ะ งามมาก เขาใช้น้ำหมักปาล์มนะคะ ฉีดพ่นเป็นประจำ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมน้ำหมักปาล์มด้วยค่ะ ที่เขาหมักเอาไว้ ต้นไม้ที่เขาใช้น้ำหมักฉีดเนี่ยนะคะ ออกดอกดีมากๆเลยค่ะ ติดดอก แล้วก็แตกทรงพุ่มดีมากนี่นะคะ ชะอม แตกยอดดีมากเลยค่ะ เว้นวันเก็บนะคะ เมื่อวานนี้เก็บไปแล้ว เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เขาถึงจะเก็บ ปลูกไว้เป็นข้างรั้วนะคะ เป็นรั้วเนี่ยค่ะ แถวยาวเลยค่ะ รอบบ้านจะเป็นชะอม ทรงพุ่มใหญ่ดีมากๆเลยค่ะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ขนาดเพิ่งเก็บไปเมื่อวานนี้นะคะ แตกยอด นี่ค่ะ น้ำหมักปาล์ม ก็ใช้บอระเพ็ดเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ น้ำหมักปาล์ม เดี๋ยวเขาก็จะให้ไปใช้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ เขาก็กรอกใส่กระลอนแล้วก็ขวดให้เอาไปใช้ที่บ้าน ก็จะไปทดลองใช้ พริกก็จะติดลูกดกมากเลยค่ะ ที่เขาปลูกไว้นะคะ พืชผักของเขาจะงามดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมพริกทางด้านนี้นะคะ ติดดอกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดดอกดีมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญติดลูกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ พริกดูค่ะ ดูใกล้ๆ ติดดอกแล้วก็ติดลูกเต็ม นี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ วิธีใช้นะคะ เขาก็บอกวิธีใช้ไปแล้วค่ะ 1 ขวดกระทิงแดงต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นนะคะ ก็จะดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมมะเขือค่ะ ที่เขาปลูกเอาไว้ทางด้านนี้เคยทำคลิปไปให้ชมแล้วนะคะ มะเขือ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห ดกมากขนาดเขาเก็บไปแล้วนะคะ กล้วยก็จะงามมาก ใช้ฉีดพ่นหมดเลยค่ะ ในสวนเขาเนี่ยค่ะ ลูกเต็มต้นเลยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห เข้าไปชมพืชผักทางด้านนี้ค่ะ นะคะกิ่งแบบนี้เลยค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห เดี๋ยวมาดูมะม่วงต้นนี้ด้วยค่ะ ติดลูกใหม่ แล้วก็ ลูกนะคะสวยมากเลยค่ะ มะม่วงโชคอนันต์ที่บ้านลูกจะไม่ค่อยสวย มะเขือเขานะคะคุณผู้ชมติดลูกเยอะมาก ค่ะมะม่วงเขานะคะลูกก็ใหญ่ แตงโม ลูกน่าจะใกล้แก่แล้วนะคะแตงโมเนี่ยค่ะ เพราะว่าที่ทำคลิปไปให้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ ลูกนี้นะคะ พื้นที่แถว นี้ก็ปลูกแตงโมได้เหมือนกัน ปกติเขาไม่เคยปลูกกันนะคะแตงโมแถวนี้ นะคะก็มีลูกให้ พืชผักของเขานะคะ จะดกมากติดลูกติดดอกดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปทดลองใช้ ปลูกพืชผักที่บ้านบ้างนะคะ เนี่ยค่ะติดแบบนี้เลยค่ะลูกมะเขือ มางวดที่แล้วยังไม่ต้นใหญ่ขนาดนี้ค่ะงวดนี้ ผ่านไปยังไม่นานเท่าไหร่นะคะต้นใหญ่พุ่มใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ เขาก็เก็บเว้นวันเก็บเหมือนกันมะเขือ นี่ค่ะ วันนี้เขาก็มาพรวนดินอยู่ข้างนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะมาทำดินให้กับพริก เขือตอนนี้เขาทำดินเสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ ทางด้านนี้ก็ยังมีกล้วยเล็บมือนางอยู่นะคะเขาก็ นะคะเอา ผ้ามาขึงไว้เพราะว่ามีไก่นะคะเขาก็ปล่อยไก่เข้าไปในดงกล้วย มะเขือแบบนี้ลูกดกมากๆเลยค่ะนี่นะคะ ต้นไม่ใหญ่มากแต่ว่าลูกดกมากเลยค่ะ วิธีดูแลบำรุงพืชผักในสวนของพี่ชายแห่งนี้เขาก็จะใช้วิธีการพรวนดินให้เป็นประจำนี่นะคะ สังเกตมาทีไรดินของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดินดำนะคะ ดินที่บ้านของพี่ชายนะคะ จะเป็นดินออกดำๆนะคะ พืชผักที่ปลูกไว้ก็จะงามมาก คลิปนี้หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ